อันนี้อะไรเนี่ย ชุด
ชุด
ชุดวันนี้วะ
เป็น
ของใครมั่งเนี่ย
ของเราแล้วก็ของพ่อเออพ่อ แฟน
อ่า นายมาคนแรกเปล่าห้องไหน
ครับ
ทำไมพัดลมเปิดอยู่
มีพวกผู้หญิงมาก่อนแล้ว
โอ้โห
ได้
ถ้าไม่ใส่เสื้อข้างในแม่งเห็นนมหมดเลย
อย่า ผู้หญิงใส่อย่างนี้เลยบี
ต้องใส่อันนี้เหรอ อะไรเนี่ย
จงกระเบน
จงกระเบน
เออ
เขาใส่สีแดงไม่ใช่เหรอ
ทำไมพวกผู้หญิงเขาให้สีนี้มา
ไม่รู้อ่ะ
สุดยอดเลยนายอ่ะ นายต้องใส่แทนเราอ่ะ
ไม่เอาเว้ย เดี๋ยวต้องถ่ายตอนนั้นอีก ตอนเล่นจริงอ่ะ ฝนตก อะไร
เราขอร้องอย่าถ่ายเราเลย